ได้กระเป๋าหมูวิตตองมาว้ายก้อนละหนึ่งกิโลนะ action นะยังเขาไม่ได้บอกให้กิน เดี๋ยว เดี๋ยวเคยตบกันบ้างไหมเนี่ย
แต่วันนี้แหละจ้ะ วันนี้แหละโดนแน่ กรอบแล้วก็เนื้อนุ่ม
แล้วสถานะทางการเงินของเรา
กรอบกว่าหมูอีก
รับไป ห้าร้อยบาท รามอินทรากมแปดข้าวหมูแดงหมูกรอบร้าน ศรีสวัสดิ์เชิญยิ้มนะสีศรีสวัสดิ์เชิญชิมเดี๋ยววันนี้จะต้องมาลองชิมกันมันเป็นสูตรที่เด็ดมากไม่เหมือนใครอ่ะของโปรดเลยมา
โต๊ะสามเรียกแล้วนะ
ใครชื่อกฤษ
อ้าวสวัสดีครับ
ใครชื่อกฤษสวัสดีครับ
มาไม่รู้ตัวเลย
โอ้ยติดนะฮะพี่กิตตัวจริงนี่นี่นี่จุดเริ่มต้นของเฮียกิตเนี่ยมันเป็นไงได้ข่าวไม่ใช่เจ้าของร้านไม่ใช่เริ่มต้นเองด้วยนะ
ครับผม ฮะ อ่าผมเป็นรุ่นสองแล้วรุ่นแรกเป็นคุณน้าชายน้าชายตั้งแต่ปั่นซาเล้งมาเลยพอกระสมเงินได้สักก้อนหนึ่งก็มาอยากเปิดร้านของตัวเองตอนนี้ตอนนี้ยี่สิบห้าปี
นี่ ทำ กี่ปีแล้วฮะ เราสังเกตมานะการสืบสานต่อจากพ่อแม่
อ่า
ญาติพี่น้องพอจะให้มาทำต่อส่วนมากไม่อยากทำ
ครับ อ่ะตอนเด็กผมก็ไม่เอาผมไปทำงานเป็นพนักงานบริษัทอยู่ยี่สิบปี
เออ ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าเสร็จแล้วเพิ่งมารับเนี่ยได้สามปีเนี่ย
พ่อพ่อแม่บอกให้ทำทำไหมตอนแรก
ไม่ทำอ่ะเหนื่อยเห็นแต่เด็กแล้วไม่เอา
เออ เห็นไหมเห็นไหมเห็นพ่อแม่ลำบาก
ตอน ขนาดไม่เอาเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หกโมงต้องตื่นนะ
เออ อ่า
มาช่วย นอนไม่ได้
เออ
อ่าเมื่อนั้นเราก็เลยโอ้โหไม่ไหวถ้าเราต้องทำยี่สิบสี่ชั่วโมงทำประมาณสามร้อยสิบห้าวันต่อปีนี้ไม่ไหวตอนนั้นก็บอกแม่ว่าแม่ทำได้เงินอยู่แล้วผมมาทำได้เงินเท่าเดิมให้ผมไปเป็นพนักงานข้างนอกหาเงินเข้ามาบ้านเพิ่มเติมดีกว่า
เออ อ๋อเออเออ
เป็นข้ออ้าง <laughs> ไม่เอา
สุดท้ายเห็นหลายคนแล้วกลับมาทำเพราะอะไร
เราคิดว่าเราไปทำงานบริษัทมีหน้ามีตา มันไม่ใช่ของของเราละเราก็ยังต้องเป็นลูกน้องอ่าแต่พอถ้ากลับมาดูแลธุรกิจของตัวเอง
อ่า เออเออ ปึ๊บ
อ่ามันก็เป็นของเราเองได้มากตอนนั้นก็ของเราเองเราเหนื่อยเราก็ได้เยอะ
เออ เออ เออ
อ่าพอโตแล้วถึงได้รู้ถึงได้ยอมกลับมา
ตัดสินใจแล้วอ่ะแล้วตอนแรกเริ่มปุ๊บนี่เป็นไง
ครับนะครับ ออกจากงานมายังไม่ได้รับเลยนะเขายังไม่ให้
เออเออ
เพราะว่าเราห่างไปนาน
เออ
พอห่างไปนานเขาต้องมาเทสก่อนว่ารับไหวไหมทำได้หรือเปล่าผมต้องมาฝึกทำกับน้าอยู่สามเดือน
เออ โอ
อ่ามาฝึกทำมาตื่นพร้อมกันเลยตีสองตีสามครึ่งเตรียมหมูเตรียมน้ำราดเตรียมเครื่องปรุงเตรียมส่วนผสม
้ เออเออ
อ่าเพื่อจะเซตของแต่ละวันเพื่อทำมาออกเป็นของพร้อมขายอยู่สามเดือน ตอนที่ฝึกเนี่ยก็ยังได้รับคำตำหนิทำบ่นอยู่ตลอดเวลาไม่น่าผ่านไม่น่าผ่านแต่ว่าก็ก็ได้ระดับหนึ่งนะเราบอกอ่ะลองขายสักหกเดือนเด็กกูไม่เอาอะไรเลยเอาไปขายเลยถ้าอยู่รอดได้ค่อยว่ากันอีกที
อืม เออเออเออ เออ เออ
แต่ผมก็ลองเอ่อเดือนแรกก็อยู่ได้ให้ค่าตอบแทนน้าได้เลยเพื่อให้เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่ได้เพราะว่าไอ้นู่นก็ไม่ต้องเสียนี่ไม่ต้องเสียบ้านของเราตึกของเราเราไม่คิดอย่างนั้นเราคิดว่านี่คือธุรกิจก็มีค่าใช้จ่ายก็ต้องก็ต้องจ่าย
เออ เออ เออ
อ่ามันก็อยู่ได้ตั้งแต่เดือนแรกครับ
วิสัยทัศน์
ครับ
ความกล้าที่จะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองมาตรงนี้ด้วย
อ่าต้องใช้ความพยายาม
ทำงานตั้งแต่กี่โมง
ตีสามครึ่งทุกวัน
ขายเสร็จกี่โมง
ปิดร้านประมาณทุ่มหนึ่งกว่าจะนอนประมาณสักสามสี่ทุ่ม
กว่าจะได้นอนกี่โมง โอ้โหแล้วตื่นตีสาม
ตื่นตีสามทุกวัน
โคตรพยายาม
ใช่ต้องพยายามให้เขาเห็นว่าเราเราตัดสินใจแล้ว
เออ
ถ้าทำแล้วก็ต้องให้เขาเห็นว่าตั้งใจทำแล้วถ้าตั้งใจสุดๆแล้วมันไปรอดก็คือฝีมือเราแต่ถ้ามันไปไม่รอดเราก็ไม่เสียใจละเพราะว่าเราตั้งใจเต็มที่ละ
เออ เออ อ๋อ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
โอ้ไม่ง่ายๆ
โอ้โหแค่สูตรน้ำมันเนี่ย
ถ้าถ้า ถูกถ้าจะขายอาหารผมแนะนำให้ขายอย่างอื่นนะไม่แนะนำให้ขายข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
เพราะอะไรอ่ะ
อ่าหมูกรอบในตายสามสี่รอบต้มย่างทอด
ต้มก่อนอ่า
ให้มันได้สุกปานกลางเอาไปย่างให้แห้ง
อ่าย่างอีกมีเทคนิคการย่างอีก
อ่าแห้ง เราย่างยังไงให้แห้งเพื่อให้เหมือนข้าวเกรียบเลย
แห้ง เออ
อ่าพอแห้งเสร็จเอาไปลงน้ำมันทอดให้ฟูเลยสามรอบกว่าจะเป็นหมูกรอบหนึ่งแผ่น
เออไหนจะน้ำอีก
ข้นบักเลย
ไอ้น้ำน้ำราดเนี่ยนะ
ใช่
มันมันมีเครื่องอะไรนักหนา
โอ้มันมีเครื่องยี่สิบกว่าอย่างมีนอกจากถั่วงาใช่
ยี่สิบกว่าอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำราดข้าวหมูแดงมีเครื่องยี่สิบกว่าอย่างแน่นะ
ใช่ใช่ข้าวๆเลยก็จะมีพวกพริกหอมพริกไทยเครื่องเทศผงพะโล้ซีอิ๊วซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ
เออ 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 เออ
อ่างาถั่ว
จะก๊อปปี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อ่าก็ขนาดผมรับต่อจากน้ามาสอนทุกอย่างทุกกระเบียดนิ้ว
เออ
ไฟแรงไม่เท่ากันก็จบแล้ว
โอ้โหไม่ง่ายขออนุญาต
เดี๋ยวลองพี่เปิ้ลชิมดู
นะขอลองชิมกันหน่อยที่สำคัญคือรายการโชคดีมีเงินใช้ของเราเดี๋ยวเราจะเอาโชคมาให้กับทางร้านด้วย
ได้ โอ้ต้องขอบคุณพี่เปิ้ลมาก
นอกจากความเพียรความพยายามความขยันแล้วนะ
ครับ
ชอบมากความเพียรเนี่ย
<laughs>
อาหารอันโอชะของมิตรแท้ประกันภัยเลย
ครับ
<laughs> รู้จักว่า
รู้จักครับ
เขาชอบมากคนที่มีความเพียรพยายามเนี่ยนะ
ครับ นี่อยู่มาตั้งแต่ป หก ครับพี่เปิ้ล
อยู่ตั้งแต่ป หก จนตอนนี้ปริญญาเอกแล้วนะฮะ <laughs> นี่อยู่ตั้งแต่เรียนป หก เลยเหรอ
จ้ะจบปหก
จบ จบป หก แล้วก็มาทำที่นี่เลย
จ้ะ
เลยไม่เรียนละ
ไม่เรียนแล้วจ้ะ
เหรอทำไมอ่ะ
ไม่มีตังค์ <laughs>
ไม่ <laughs> เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยจ้ะ
เหนื่อยเหรอ
พอได้ตังค์ได้ตังค์ก็หายเหนื่อย
อ่าได้ตังค์ก็หายเหนื่อยเดี๋ยววันนี้อาจจะได้ตังค์เยอะกว่านั้นอีกนะไหมล่ะ
หายเหนื่อยเลยทีนี้ไม่ปวดไม่เมื่อยเลย
<laughs> สับมาตั้งแต่ป หก เลย
จ้ะ
จนตอนนี้ม สอง แล้ว
<laughs> จ้ะ
<laughs> อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
จะสามแปดแล้วค่ะ
จะสามแปดเฮ้ยทำไมหน้าเหมือนเด็กม สี่ เลย
ว้าวจริงหรือเปล่า
เอ้ยเออขอโทษนะไปช็อปมาได้กระเป๋าหมูวิตตองมา <laughs> ว้ายโอ้โห ชิ้นนี้สามกิโลฮะดูก็รู้ว่ากรอบมาก โอ้โห แล้วข้างหลังเกรียมไม่น่าเชื่อเขาบอกว่าข้างในละนุ่มนุ่ม เนี่ยเมื่อกี้ไปคุยมาน่ารักมากเด็กแต่ละคนนี่ขยันขันแข็งมาก
อ๋อตอนนี้เป็นเด็กจากจังหวัดศรีสะเกษหมดเลย
เอ้าศรีสะเกษเหรอ
จ้า
อ้าวศรีสะเกษบ้านผมเลย
โอ้บ้านเดียวกับพี่เปิ้ลเลย
บ้านพ่อบ้านพ่อ
อ๋อเพราะว่าเราใช้ตั้งแต่รุ่นน้าพอเราดูแลลูกหลานเขาดีเด็กไม่เสียคนส่งเงินกลับบ้านได้ก็เลยใช้ตั้งแต่รุ่นน้ารุ่นหลาน
อ๋อ ศรีสะเกษเนี่ยคือต้นตำรับของธุรกิจที่บ้านพี่เปิ้ล
อ๋อ
น้ำปลาร้าตาส้มปล่อยนี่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 
อ๋อ
นี่มาอันนี้ไม่ไม่ได้เตรียมนะน้ำปลาร้าเตรียมว่าจะเอามาแต่ไม่รู้ว่าอยู่ศรีสะเกษ
แน่เด็กศรีสะเกษหมดเลย
น้ำปลาร้านี่ก็ทำจากศรีสะเกษ
อืมดีครับ
ฝีมือของชาวบ้านศรีสะเกษล้วนๆวัตถุดิบที่ศรีสะเกษเนี่ยมันเป็นเบอร์ต้นๆของทางภาคอีสานเลยก็เลยออกมาเป็นน้ำปลาร้าตาส้มปล่อย
อ่าอร่ ร่อยแน่นอนครับ
โอ้โห กินเองทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเหรอ
จ้า
ต้องท้ากันหน่อยนะใครที่กินหมูกรอบได้เก่งที่สุดเอาไหม เอาไหม
เอาค่ะ
เอา เพื่อที่จะให้ได้ภาพสวยๆนะฮะ ทีม production ของเรานะฮะลงทุนกว่าร้อยล้านบาททั้งเครนทั้ง dolly นี่ฮะเพราะฉะนั้นนี่ร้อยล้านบาท เดี๋ยว กล้องผ่านไปไปไหนลุยเต็มที่เลยนะไม่ต้องห่วงนะรายการเราลงทุนดูดูดูระบบการทานของเราอ้อ
จ้า
โอ้
อ้อ โอ้กูเหนื่อยเว้ย ยังไม่ทันเริ่มเลยพร้อมห้าสี่สามสอง action นะยังไม่ได้บอกให้กิน เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ย คุยคุยกันก่อนดิ
โอเคโอเค
โอ้จะไม่รู้จักกันก่อนเลยเหรออ้าว
จะกินอย่างเดียวเลย
คนแรกคนแรกจ้ะ
ชื่อจริงใช่ไหมคะ
ชื่อเล่นก็ได้
ชื่อเล่นชื่อเอค่ะ
ชื่อเอ๋มาจากจังหวัด
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษทำงานอยู่ที่นี่นานยัง
ยี่สิบห้าปีแล้วค่ะยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าปีแล้วทำไมทำที่นี่นานจัง
เฒ่าแก่ใจดี
เท่าแก่ใจดีนะอ๋อดีมากเลยแล้วเคยกินบ้างวะเนี่ย
กินทุกวันค่ะกินจนจะเป็นหมูอยู่แล้ว
<laughs> เอาคนที่สองชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแหวนค่ะ
ชื่อแหวงนะจากไหน
อยู่ศรีสะเกษจ้า
ศรีสะเกษเหมือนกันทำงานได้เงินพอใช้ไหม
พ่อค่ะพ่อ
พอนะเออเหลือก็มาแบ่งกันมั่งนะ
จ้า จ้า
<laughs> คนที่สามชื่ออะไรจ๊ะ
นางจ้ะ
นาง
จ้า
นางจากไหน
ศรีสะเกษเหมือนกัน
ศรีสะเกษบ้านเฮาหมดเลย นี่เป็นหมูกรอบที่ตัวเองทำเองนะก้อนละหนึ่งกิโลนะเคยกินเยอะขนาดนี้มาก่อนเปล่า
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเอาละต่อจากนี้เราต้องแข่งกันนะ
ค่ะ
เคยตบกันบ้างไหมเนี่ยทำงานเนี่ย
ไม่เคยค่ะจากวันนี้แหละจ้ะ
วันนี้แหละวันนี้แหละโดนแน่ๆจ้ะ
กำลังจะตบกันก็วันนี้ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะเริ่มลุย เอาแล้วครับเอาละโอ้ยโอ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห โอ้โห สมกับเป็นแม่ค้าทำเองกินเองนักเลงพอเอานี่มาใส่นี่เอามังนี้ดิเฮ้ยนู่นของนู่นของตัวเองอยู่นู่นไปจิ้มอะไรของเพื่อนเรา เอาละไปแล้วไปแล้วเอาละพี่เอ๋สู้ๆนะพี่เอ๋สู้ๆสู้ไหม
สู้จ้ะสู้
ขายแต่ก่อนน้ำหนักเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบห้าจ้ะ
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ไม่รู้จ้ะไม่กล้าชั่ง
<laughs> พี่นางสู้สู้ สู้สู้โอ้โห สามเลยอือหือ เออ พี่แหวนเออนี่โอ้โห ตอนนี้เป็นการแข่งขันกินหมูกรอบนะครับแต่ตอนนี้แหวนกินไปแล้วครึ่งทางโอ้โหได้เงินรางวัลมาแหวนจะแบ่งไหมเนี่ย
จ้ะ อ๋อพอดีมีภาระใช้ค่ะ
<laughs> โอ้โห หมูกรอบที่นี่มันอร่อยยังไง
กรอบมากค่ะ
กรอบใช่ไหม
กรอบแล้วก็เนื้อนุ่ม
และสถานะทางการเงินของเรา
กรอบค่ะกรอบกรอบ
กรอบยิ่งกว่าหมูกรอบกรอบกว่าหมูกรอบ
กรอบกว่าหมูอีก
<laughs>
จะได้กรอบกรอบ จิ้มซีฟู้ดก็อร่อย
อ่า
ถ้าคนไหนอยู่ไกลไม่ว่างก็สั่งไลน์แมนได้นะคะ
อ่ะ อืม
อืม
หนูแหวนไม่ได้กินข้าวมากี่วันแล้วคะ
สามวันแล้วค่ะเลยหิว
<laughs> เอาละจวนแล้วฮะจวนแล้วจวนแล้วจวนแล้วเอาเร็ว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 
แล้วแบ่งหน่อย
เร็วนะเอ้ยเอา อือหือกระดาษทิชชู่เปียกวีว่าอ่า ถาม
กระดาษนี้มีขายที่ไหนคะ
มีขายที่เซเว่นค่ะวีว่า
อ๋อของใครคะ
ของเมียพี่เองอะค่ะ <laughs> อีกนิดเดียว
กรอบเหมือนกับแคบหมูเลยค่ะ
โอ้โหเอ๋ตำแหน่งอะไร
แล้วจากหมู
เอ๋หั่นหมูแหวนตำแหน่งอะไร
ทำก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยว
ทำก๋วยเตี๋ยวส่วนพี่นาง
จ้า
ล้างจานจ้ะ
พี่นางล้างจานกินหมูเก่งขนาดนี้เนี่ยหมูเคยหายบ้างไหมที่ร้าน
หายบ่อยหายบ่อย
หายบ่อยแล้วรู้ยังว่าตอนนี้หมูหายไปไหน
รู้แล้วอยู่ที่แบบ
<laughs> โอ้โหกินไวมากเลยฮะนี่ยังไม่ถึงสิบนาทีนะเนี่ย
อ๋อเหรอคะหนูก็ตกใจตัวเองเลย
ไม่ถึงสิบนาทีโอ้โห เอาละฮะเอาคำสุดท้ายแล้วโชว์ให้เพื่อนเห็นหน่อยว่ากูไปแล้วนะ โอ้ ฉันจะชนะแล้วนะ
เอาแล้วนะเพื่อนๆคำสุดท้ายแล้วนะ
<laughs> อ่าหนึ่งสองสามหมดแล้วชนะแล้ว พี่เอที่สองแล้วพี่นางที่สามนะจ๊ะอ่าโอเคในที่สุดเราก็ได้แชมป์จากร้านศรีวัชเชิญชิมนะฮะที่สามพี่นาง รับไป หนึ่งพัน บาท
ขอบคุณค่ะ
อ่าพี่เอที่สองรับไป สองพัน บาท และที่หนึ่งพี่แหวนรับไป ห้าร้อยบาท
กรอบแล้วค่ะ
สามพันบาทครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคนี่เป็นเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนกินเก่งกินเร็วกินทนอะไรทั้งสิ้นเลยนะแต่ที่สำคัญที่อยากให้เนี่ยเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนขยัน
จ้า
อดทนตั้งใจทำมาหากิน
จ้า
แล้วก็มีความเพียรพยายาม
จ้า
เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีคนที่รออยู่ข้างหลัง ถูกไหมให้เราดูแลเสมอมิตรแท้ประกันภัยก็ขออนุญาตดูแลทุกคนด้วยเหมือนกันมิตรแท้ประกันภัยขออยู่เคียงข้างทุกคนทุกความพยายามแล้วเจอกันกับพวกเขาคนดีๆแบบนี้ในรายการโชคดี
ถูกค่ะ โชคดีมีเงินใช้
มีเงินใช้ เรามาเอาให้มันเท่ากันได้ไหมเนี่ยฮะ
เอาละ
เออ
เอาใหม่โชคดีมีเงินใช้
นี่ มีเงินใช้
เย้
เย้ ก็ถือโอกาสนี้นะฮะขออนุญาตมอบโชคให้กับคนที่มาทำมาค้าขายรอบๆร้านเฮียแล้วกันโชคดีมีเงินใช้กันทุกคนเลยเอาเขย่ากันไปเลยทุกคน
โอเคครับครับผมคูณสามครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ
ขายข้าวแกงใต้ขายมาประมาณเกือบสิบปีแล้วลูก ว้าย <laughs> ไอ้หลายอัน ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้นะคะขอบคุณค่ะ
ขายเกี๊ยวอยู่ที่ซอยคูบอนค่ะเพราะไม่ได้ร้านศรีวัดที่ช่วยเหลืออยู่ <laughs> เพราะคนเขาเยอะก็เลยอาศัยคนเขา คนโชคดีมีเงินใช้นะคะขอบคุณค่ะ
ก็ได้มีโอกาสมาหาเฮียแล้ว
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยขออนุญาตนำโชคมาให้เฮีย
อ๋อขอบคุณครับได้ครับ
สักเล็กน้อยนะเฮียนะดูดิว่ามันจะออกมาเป็นอะไร โอเคโอ้โห
เอ อ
สีแดงแบงค์แดง
แบงค์แดง
โชคของเฮียจะคูณเท่าไหร่
อ่าครับผมได้ครับ
อ่าลองคูณเท่าไหร่ฮะ คูณสามนะฮะในเมื่อเฮียทำความสุขให้กับคนอื่นนะฮะขออนุญาตคูณ
คูณสามครับ
ห้าสิบเท่าเลยแล้วกัน
โอ้โหขอบคุณครับพี่เปิ้ล
<laughs> มอบให้ห้าสิบเท่าเลย
อ่าครับเดี๋ยวผมเอาไปช่วยทำบุญส่งต่อให้ครับผม
โอ้โห โอ
ค้รับครับ
ยคนลุกเฮีย เขาบอกว่าทีเด็ดอยู่ที่หมูกรอบนะอืม จิ้มซีฟู้ด กรอบมากและนุ่มมากอือหือ อืม ครับ อือหือ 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 หอมเครื่องเทศมาก หอมเครื่องเทศมากอุ้ย
น้ำร้อน
โอ้ยโดนน้ำร้อนเหรอ
จ้ะ
โอ้
<laughs>
โอ้มีเงินเอาไปหาหมอพอดีเลยโอ้ไม่ได้ใช้เลย
จ้ะ
เอารักษาขาซะเลยเออ เออโอเคโอเคโอเคขอให้โชคดีขอให้โชคดีค่ะหายเร็วๆนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ จ้า
จ้า